สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับที่ กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ท่านกำลังอยู่กับผม พี่วุฒิและเพื่อนในการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์นะครับ ซึ่งในไลฟ์นี้ พี่วุฒิและเพื่อนจะนำพาท่านมาทำความเข้าใจอีกหนึ่งเรื่องครับที่ อยู่ในขอบเขตเนื้อหาในการออกข้อสอบ โดยเฉพาะท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบในสายงานผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ใน สายงานนักบริหารงานสวัสดิการ ที่ขอบเขตเนื้อหาในการออกข้อสอบกำหนดเอาไว้ครับว่า ท่านจะต้องมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วย ค่าใช้จ่าย ในการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ฉบับปีพ.ศ. 2548 จึงแล้วเนี่ยนะครับในบางจังหวัดที่เปิดรับสมัครสรรหาในสายงานบริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในรอบที่ผ่านมาเนี่ย ไม่ใช่เฉพาะคนที่สอบในตำแหน่ง สายงานนักบริหารงานสวัสดิการสังคมที่ถูกกำหนดเรื่องนี้เอาไว้เป็นขอบเขตเนื้อหาในการออกข้อสอบ รวมไปถึงตำแหน่งอื่นๆด้วยครับเช่นตำแหน่งปลัด ก็ถูกกำหนดว่าท่านจะต้องมีความรู้ในเรื่องของระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ฉบับปีพ.ศ. 2548 ชัดเจนครับว่า ชื่อของกฎหมายเนี่ยก็บอกว่าเป็นเรื่องของเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพ เจตนาก็คือก็ต้องการให้มีเงิน ในการยังชีพ ในเรื่องนี้นะครับ ในเนื้อหาเนี่ยบอกว่า ตามที่มีการ ถ่ายโอนภารกิจ ด้านการจ่ายเงินสงเคราะห์ เบี้ยยังชีพของผู้สูงอายุ เบี้ยความพิการ แล้วก็ผู้ป่วยเอดส์ มาให้กระทรวงมหาดไทย ดำเนินการตามพระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. 2542 ดังนั้นครับ เพื่อให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีฐานะการคลังเพียงพอสามารถจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพ จึงสมควรที่จะกำหนดหลักเกณฑ์ วิธีการเงื่อนไขในการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพ กฎหมายฉบับนี้ ใช้กับท้องถิ่น ที่ ชื่อว่าอบจ.
ที่ชื่อว่าเทศบาล ที่ชื่อว่าเมืองพัทยา ที่ชื่อว่าอบต.และไปเชื่อมโยงกับ พระราชบัญญัติผู้สูงอายุพ.ศ. 2546 และมีแก้ไขเพิ่มเติมด้วยนะ กระทรวงมหาดไทยจึงออกระเบียบฉบับนี้ขึ้นมา เรียกว่า ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในระเบียบฉบับนี้ครับใช้ถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษา ประกาศเมื่อไหร่ 30 กันยา 2548 ใช้ 1 ตุลา 2548 ซึ่งเป็นปีประมาณ 2549 ละ จุดที่เป็นจุด ที่ถูกนำไปตั้งเป็นคำถามในห้องสอบ ต้องดูให้ดีครับ สิ่งที่เป็นคำถามในห้องสอบครับ 1. คำนิยามของคำว่าผู้สูงอายุ คำว่าผู้สูงอายุเนี่ยนะครับก็คือผู้ที่มีอายุเกิน 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป แล้วก็มีสัญชาติไทย อันนี้คือคำนิยามของคำว่า ผู้สูงอายุนะ ต้องหยุดดูตรงนี้ครับ เหตุผลทำไมต้องหยุดดูตรงนี้ เนื่องจากว่า คำนิยามของคำว่าผู้สูงอายุ ในตรงนี้ กับคำนิยาม ของคำว่า ผู้สูงอายุในกฎหมาย ฉบับอื่น ไม่ตรงกัน ไม่ตรงกัน คำว่าไม่ตรงกันเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นไปได้ครับ ที่อาจถูกนำไป ตั้งเป็นคำถามในห้องสอบ เป็นไปได้ที่ข้อสอบจะถามถึง ความหมายของคำว่าผู้สูงอายุว่า หมายความว่า อย่างไร เช่น คำถามไปถามว่า ผู้สูงอายุเนี่ย มีความหมายว่าอย่างไร ซึ่งคำตอบนะครับก็คือผู้ที่มีอายุเกิน60ปี บริบูรณ์ขึ้นไปแล้วก็ มีสัญชาติไทย มีสร้อยต่อท้ายตรงนี้มีสัญชาติไทย ประการต่อมาครับ คำว่าคนพิการล่ะ คนพิการคือใคร คำว่าคนพิการ <coughs> ตามกฎหมายฉบับนี้เนี่ยให้หมายถึงคนพิการที่จดทะเบียน ตามพระราชบัญญัติฟื้นฟู คนพิการ จึงจะเรียกว่าคนพิการ แล้วผู้ป่วยเอดส์ล่ะ ผู้ป่วยเอดส์เนี่ยนะครับก็คือผู้ป่วยเอดส์ที่แพทย์ได้รับรองและทำการวินิจฉัยแล้ว ว่าเป็นผู้ป่วยเอดส์ ตรงนี้สำคัญครับ เพราะว่าหลายท่านครับ ที่ปฏิบัติหน้าที่ในการ จ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพผู้ป่วยเอดส์เนี่ยนะครับ ท่านต้องดูครับว่า ท่านจ่ายเงินสงเคราะห์ผู้ป่วยเอดส์เนี่ยท่านจ่ายให้กับคน ป่วยที่แพทย์รับรองและทำการวินิจฉัยแล้ว หรือท่านจ่ายให้กับคนที่ป่วยเป็นโรคอื่นๆมีหนังสือรับรองแพทย์เหมือนกันแต่ไม่ได้บอกว่าเป็นอาการป่วย จาก โรคเอดส์ ต้องดูให้ดีครับ มี เขาเรียกว่ามีเรื่องราว ในการปฏิบัติหน้าที่ ในเรื่องนี้อยู่พอสมควรนะครับต้องดูให้ดีครับว่าที่ท่านจ่ายอยู่ทุกวันนี้นะครับ เป็น ผู้ป่วยที่มีหนังสือรับรองว่า เป็นผู้ป่วยเอดส์ หรือไม่อย่างไร ประการต่อมาครับคำว่าผู้อุปการะ คำว่าผู้อุปการะ หมายความว่าอย่างไร คำว่าผู้อุปการะนะครับก็คือบรรดาผู้ดูแลผู้สูงอายุ คนพิการ และก็ผู้ป่วยเอดส์ ใครที่เป็นผู้อุปการะได้ เป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเป็นผัวเป็นเมียเป็นสามีภรรยา เป็นญาติพี่น้องหรือเป็นบุคคลที่ผู้สูงอายุ คนพิการ ผู้ป่วยเอดส์ ได้รับความช่วยเหลือ แล้วก็ ทั้งนี้นะครับมิให้หมายความถึงสถานสงเคราะห์หรือองค์กร ที่ดำเนินการในลักษณะเกี่ยวกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จริงๆแล้วเนี่ยคำว่าผู้อุปการะเนี่ยคือนอกจากพ่อแม่ สามีภรรยาลูกญาติพี่น้องหรือใครก็ได้ที่บอกว่าจะอุปการะผู้สูงอายุคนพิการผู้ป่วยเอดส์ แต่ ไม่รวมถึงสถานสงเคราะห์ หรือองค์กรที่ดำเนินการในลักษณะเดียวกันกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พี่วุฒิค่อนข้างที่จะลงในรายละเอียดให้นะครับเพราะว่าในการสอบเนี่ยเราจะเห็นว่า ข้อสอบในห้องสอบ เขาออกค่อนข้างที่จะละเอียดครับ เราต้องจำเป็นครับที่ต้องเก็บรายละเอียดแบบนี้ครับ เงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพคืออะไร คำว่าเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพเนี่ยก็คือเงินงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการสงเคราะห์ผู้สูงอายุนะ ไม่ใช่เงินที่รัฐบาลอุดหนุนให้นะบอกว่าเป็นเงินงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เป็นเงินของท้องถิ่นเองนะ ที่ ใช้ในการสงเคราะห์ผู้สูงอายุ คนพิการ ผู้ป่วยเอดส์ ที่มีสิทธิ์ได้รับเงินโดยจ่ายเป็นเบี้ยยังชีพ ผู้สิทธิ์รับเงินสงเคราะห์ก็คือผู้สูงอายุ คนพิการ ผู้ป่วยเอดส์ ซึ่งได้รับอนุมัติรายชื่อจากผู้บริหารท้องถิ่นให้เป็นผู้มีสิทธิ์ในการรับเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่พูดถึงนะครับ ก็คืออบจ. เทศบาล พัทยา อบต. ยกเว้นกรุงเทพไม่ใช้ระเบียบฉบับนี้ คำว่าประชาคมก็คือการรวมตัวกันของชุมชน องค์กรภาครัฐ ภาคเอกชน และก็ประชาชนเพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาหรือทำบางอย่างให้บรรลุวัตถุประสงค์ภายใต้ระบบของการจัดการที่มีการเชื่อมโยงเป็นเครือข่าย ซึ่งการจัดองค์กรเป็นไปตามที่ทางราชการกำหนด ประชาคมหมู่บ้านก็คือประชาคมในเขตของหมู่บ้าน ประชาคมท้องถิ่นก็คือประชาคมของประชาคมจังหวัดสำหรับเขตขององค์การบริหารส่วนจังหวัด ประชาคมเมืองสำหรับเขตเทศบาล เมืองพัทยา แล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีกฎหมายในการจัดตั้งประชาคมตำบลสำหรับองค์การบริหารส่วนตำบล ผู้บริหารท้องถิ่นคือคนที่เป็นนายกเป็นรองนายกของท้องถิ่น พนักงานท้องถิ่นก็คือคนที่เป็นข้าราชการของอบจ.เป็นพนักงานของเทศบาลของอบต.ของเมืองพัทยายกเว้นข้าราชการของกรุงเทพในระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพมีปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นผู้รักษาการ และก็มีอำนาจในการตีความในการวินิจฉัยปัญหาเกี่ยวกับการปฏิบัติตามกฎหมายฉบับนี้ และก็ให้มีอำนาจในการกำหนดหลักเกณฑ์วิธีปฏิบัติเพื่อดำเนินการให้เป็นไปตามระเบียบฉบับนี้ มาดูตรงนี้ครับในหมวดที่1ที่เป็นการพูดถึงคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์ที่จะรับเงินสงเคราะห์ใครที่มีสิทธิ์ที่จะรับเงินสงเคราะห์คุณสมบัติตามระเบียบข้อที่6บอกว่าผู้มีสิทธิ์จะรับเงินสงเคราะห์ก็คือผู้สูงอายุคนพิการและก็ผู้ป่วยเอดส์ที่มีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ครับ 1. มีภูมิลำเนาอยู่ในเขตขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีทะเบียนบ้านบัตรประจำตัวประชาชนบอกว่าอยู่ในเขตท้องถิ่นไหนก็มีสิทธิ์ในท้องถิ่นนั้นครับ ประการต่อมาครับ ประการที่2ครับ เขาต้องบอกว่ามีรายได้ไม่เพียงพอ แก่การยังชีพ มีรายได้ไม่เพียงพอแก่การยังชีพ หรือ ถูกทอดทิ้ง หรือขาดผู้อุปการะเลี้ยงดูหรือ ไม่สามารถ ประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองได้ ตรงนี้สำคัญนะ ในเชิงของการเตรียมตัวสอบ เป็นไปได้ครับ ที่ ข้อสอบจะถามถึงคุณสมบัติของผู้ที่ มีสิทธิ์ที่จะรับเงินสงเคราะห์ ต้องเก็บรายละเอียดให้ครบครับ มีรายได้ไม่เพียงพอแก่การยังชีพ ปรากฏในช้อยในห้องสอบในรอบที่ผ่านมา ถูกทอดทิ้ง ขาดผู้อุปการะ ไม่สามารถที่จะประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองได้ โดยเฉพาะในข้อที่7นี้ครับ เป็น ข้อที่ถูกนำไปตั้งเป็นคำถามในห้องสอบครับ กรณีที่ผู้สูงอายุคนพิการผู้ป่วยเอดส์มีคุณสมบัติเบื้องต้นเหมือนกัน ก็คือ มีภูมิลำเนาอยู่ในเขตท้องถิ่นเหมือนกัน รายได้ไม่เพียงพอเหมือนกันถูกทอดทิ้งเหมือนกันขาดผู้อุปการะเหมือนกันไม่สามารถประกอบอาชีพได้เหมือนกันเนี่ย ก็ทำยังไง ตรงนี้ คือสิ่งที่ปรากฏในตัวเลือกในห้องสอบครับ ให้ผู้ที่มีความเดือดร้อน กว่า หรือผู้ที่มีปัญหาซ้ำซ้อน หรือผู้ที่ อาศัยอยู่ในพื้นที่ห่างไกลทุรกันดาร ยากต่อการเข้าถึงบริการของหน่วยงานของรัฐ เป็นผู้ที่ได้รับการพิจารณาก่อน นี่คือประเด็นสำคัญที่ถูกนำไปตั้งเป็นคำถามในห้องสอบ ปัจจุบันนี้ ถ้าเกิดว่าคำถามในห้องสอบถามว่า กรณีที่เป็นผู้ป่วยเอดส์ ในเบื้องต้นมีคุณสมบัติ ที่จะมีสิทธิ์รับเงินสงเคราะห์ผู้ป่วยเอดส์เนี่ยมากกว่า2คน แต่งบประมาณไม่เพียงพอ ต้องทำยังไง หลักเกณฑ์ก็อยู่ตรงนี้นะครับว่า จะต้อง พิจารณาจากผู้ที่เดือดร้อนกว่า ซ้ำซ้อนกว่า หรือ อาศัยอยู่ในพื้นที่ห่างไกลทุรกันดาร อาศัยอยู่ในที่ห่างไกลทุรกันดารเนี่ยคราวที่แล้วปรากฏในช้อยในตัวเลือกในห้องสอบครับโดยเฉพาะคำว่ายากต่อการเข้าถึงบริการของรัฐ ให้เป็นผู้ที่ มีสิทธิ์ที่จะรับการพิจารณาก่อน ประการต่อมา ในหมวดที่ 2 วิธีการพิจารณา ผู้มีสิทธิ์รับเงินสงเคราะห์ ในส่วนที่ 1 ผู้สูงอายุคนพิการ ให้ท้องถิ่นดำเนินการกับผู้สูงอายุกับคนพิการแบบนี้ครับตรวจสอบรายชื่อผู้สูงอายุคนพิการว่ามีคุณสมบัติตามข้อ 6 หรือไม่ และก็เสนอต่อที่ประชุมประชาคม แต่ปัจจุบันนี้นะครับกติกาเรื่องของการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเนี่ย เปลี่ยนไปแล้วนะครับแต่ที่ ยังใช้อยู่ในทุกวันนี้นะครับก็คือ ในส่วนนี้ของคนพิการเนี่ยก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับ ปัจจุบันเนี่ยคือ การ จ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพของคนพิการของผู้สูงอายุเนี่ยถูกปรับเปลี่ยนไปตามกาลเวลา แล้วก็จะเห็นที่มีอยู่ทุกวันนี้นะครับ ก็คือ ผู้ป่วยเอดส์ครับที่ยังไม่มีกฎหมายเปลี่ยนแปลงยังใช้ระเบียบปี 48 นี้อยู่ ผู้ป่วยเอดส์นะครับที่มีคุณสมบัติตามข้อ 6 เนี่ยมีความประสงค์จะขอรับเงินสงเคราะห์ ให้ยื่นขอต่อผู้บริหารท้องถิ่นที่ตนมีภูมิลำเนาอยู่นะครับทะเบียนบ้านอยู่ไหน ไปขอที่นั่น กรณีผู้ป่วยเอดส์ไม่สามารถเดินทางมายื่นคำขอเงินสงเคราะห์ด้วยตัวเองได้ จะมอบอำนาจให้ผู้อุปการะมาดำเนินการแทนก็ได้ แบบคำขอรับเงินสงเคราะห์ หรือหนังสือ มอบอำนาจให้เป็นไปตามที่กระทรวงมหาดไทยกำหนดนะครับ เมื่อผู้ป่วยเอดส์นะครับมายื่นคำขอ ให้พนักงานท้องถิ่นนะครับมีหน้าที่ออกไปตรวจสอบความเป็นอยู่ ของผู้รับเงินสงเคราะห์ว่า เป็นคนที่มีคุณสมบัติสมควรที่จะได้รับเงินสงเคราะห์หรือไม่ โดยให้นำความในข้อ 7 มาประกอบการพิจารณาดำเนินการ จัดลำดับ แล้วก็จัดทำบัญชี รายชื่อผู้ป่วยเอดส์ที่มีสิทธิรับเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพเสนอผู้บริหารท้องถิ่นอนุมัติ เมื่อผู้บริหารท้องถิ่นอนุมัติแล้วเนี่ยจึงจะเป็นผู้ที่มีสิทธิ์รับเงินสงเคราะห์ตามระเบียบฉบับนี้ ประการต่อมา ในส่วนที่ 3 ครับในเรื่องของการจัดทำทะเบียนประวัติ ของผู้มีสิทธิ์รับเงินสงเคราะห์ ให้ท้องถิ่นนะครับจัดทำทะเบียนประวัติของผู้มีสิทธิ์รับเงินสงเคราะห์เอาไว้เป็นหลักฐานทุกคนนะครับ และก็แจ้งรายชื่อผู้มีสิทธิ์รับเงินสงเคราะห์ ให้สำนักงานท้องถิ่นทราบ คำถามในห้องสอบ ถามตรงนี้ครับ ภายในเดือนมีนาคมของทุกปี ให้สำนักงานท้องถิ่นจังหวัดแจ้งรายชื่อผู้มีสิทธิ์รับเงินสงเคราะห์ ตามแบบที่กระทรวงมหาดไทยกำหนดไปยังกรมส่งเสริมการท้องถิ่น เพื่อขอตั้งงบประมาณเงินอุดหนุนสำหรับสนับสนุนเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพในปีงบประมาณถัดไป ท่านทำความเข้าใจในระเบียบฉบับนี้ ว่าภายเดือนมีนาทุกปี ท้องถิ่นจังหวัด รายงานไปที่กรม แต่บอกท่านไปดูระเบียบฉบับอื่นๆเขากำหนดเดือนเอาไว้ต่างกันแล้วก็จะเกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อน จำเป็นจะต้อง เอาให้เกิดความ เข้าใจ ว่า ถ้าตามระเบียบของการจ่ายเงินสงเคราะห์เนี่ย ภายในเดือนมีนา ถ้าตามระเบียบอื่นเนี่ยก็ไปว่ากันตามระเบียบอื่นนะแต่ว่าให้เข้าใจในเบื้องต้นก่อนว่า ถ้า เป็นระเบียบของการจ่ายเงินสงเคราะห์เนี่ยภายในเดือนมีนา มาดูในหมวดที่3ครับ การเปลี่ยนแปลงรายชื่อของผู้มีสิทธิรับเงินสงเคราะห์ ผู้มีสิทธิรับเงินสงเคราะห์ตามระเบียบนี้ให้มีสิทธิรับเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพนับตั้งแต่วันที่รับอนุมัติรายชื่อจากผู้บริหารท้องถิ่น และให้สิทธิ์สิ้นสุดลงในกรณีแบบนี้ครับ 1. ถึงแก่กรรม หรือตาย นะครับ 2. ขาดคุณสมบัติ กรณีสิทธิ์สิ้นสุดลงเนี่ยให้พนักงานท้องถิ่นรายงานให้ผู้บริหารทราบภายใน3วัน นับจากวันที่ เสียชีวิต แล้วก็สั่งระงับการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพสำหรับผู้ที่ถึงแก่กรรม ในงวดเบิกจ่ายถัดไป ในกรณีที่สิทธิ์สิ้นสุดลง สำหรับผู้สูงอายุคนพิการให้ดำเนินการตามข้อ 8 วรรค 2 ก่อนเสนอผู้บริหารท้องถิ่น สั่งถอดถอนรายชื่อระงับการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพในงวดเบิกจ่ายถัดไป กรณีสิ้นสุดดังกล่าวนะครับสำหรับผู้ป่วยเอดส์ให้พนักงานท้องถิ่นตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนเสนอผู้บริหารท้องถิ่น สั่งถอดถอนรายชื่อและก็ระงับจ่ายในการเบิกจ่ายในงวดถัดไปนะครับ ในกรณีที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้มีการระงับจ่ายตามข้อ 13 แล้ว ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพิจารณาเลื่อนผู้มีสิทธิรับเงินสงเคราะห์ในบัญชีลำดับถัดไปเป็นผู้มีสิทธิ์ในการรับเงินสงเคราะห์ แทนผู้ที่หมดสิทธิ์ ในระเบียบข้อที่ 15 การแก้ไขการเปลี่ยนแปลงการเพิ่มรายชื่อผู้มีสิทธิ์รับเงินสงเคราะห์ ที่ก่อให้เกิดผลกระทบ กับบัญชีรายชื่อ ให้ดำเนินการตามข้อ 8 หรือข้อ 9 และแต่กรณีก่อนเสนอผู้บริหารท้องถิ่นพิจารณาอนุมัติให้มีการแก้ไข เปลี่ยนแปลงหรือเพิ่มเติมรายชื่อผู้มีสิทธิรับเงินสงเคราะห์ ในหมวดที่ 4 ในเรื่องของงบประมาณวิธีการจ่าย องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอาจตั้งงบประมาณของตนเองและขอรับสนับสนุนงบประมาณจากอบจ.เพื่อให้การสงเคราะห์เบี้ยยังชีพ ในกรณีดังต่อไปนี้ 1. จ่ายให้แก่ผู้สูงอายุคนพิการตามบัญชีรายชื่อที่รับอนุมัติจากผู้บริหารท้องถิ่น 2. จ่ายให้ผู้ป่วยเอดส์ตามบัญชีรายชื่อที่รับอนุมัติจากผู้บริหารท้องถิ่น 3. สมทบให้แก่ผู้สูงอายุคนพิการผู้ป่วยเอดส์ตามบัญชีรายชื่อ ที่รับเงินสงเคราะห์ งบประมาณเบี้ยยังชีพจากรัฐอยู่เดิม ในกรณีที่อัตราที่ได้รับจากรัฐน้อยกว่าอัตราที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจ่ายให้กับผู้มีสิทธิ์ในการรับเงินสงเคราะห์ตามวงเล็บ1วงเล็บ2ในระเบียบข้อที่ 17 การตั้งงบประมาณและก็วิธีการในการจ่ายเงิน ตามข้อ 16 ให้ถือปฏิบัติตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยวิธีงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และก็ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการรับเงินการเบิกจ่ายเงินการฝากเงินการเก็บรักษาเงิน การตรวจเงินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ปัจจุบันใช้ฉบับปี 2566 โดยมิต้องจ่ายเป็นเช็ค ไม่ให้จ่ายเป็นเช็คนะครับ ในกรณีการกระจายเงินแก่ผู้รับมอบอำนาจต้องมีการตรวจสอบจนแน่ใจว่าเป็นบุคคลคนเดียวกันกับผู้ที่ได้รับมอบอำนาจและต้องยืนยันว่าผู้มีสิทธิ์รับเงินสงเคราะห์ยังมีชีวิตอยู่ หากเป็นการโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคาร ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นบันทึกรายละเอียดโอนเงิน ในบัญชีการจ่ายเงินสงเคราะห์ โดยใช้หลักฐานการโอนเป็นหลักฐานประกอบการจ่ายเงิน ให้องค์กรปกครองท้องถิ่นเก็บรักษาหลักฐานการจ่ายเงินหรือโอนเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพเอาไว้ เพื่อการตรวจสอบ ในข้อที่ 18 ครับ การจ่ายเงินตามข้อ 16 ให้จ่ายในอัตราแบบนี้ครับ 1. จ่ายอัตราที่กระทรวงมหาดไทยกำหนด 2. หากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใดมีความประสงค์จะจ่ายเกินกว่าที่กำหนดเนี่ยจ่ายได้นะ ให้สามารถกระทำได้ครับ แต่ต้องไม่เกินกว่า 2 เท่าของอัตราที่กำหนด หรือไม่เกิน 1,000 บาท โดยให้เสนอสภาท้องถิ่นพิจารณาอนุมัติ และก็ดำเนินการคำนึงถึง สถานะการคลังขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นด้วยครับ ในวงเล็บ 3 ครับ การจ่ายเงินกับผู้มีสิทธิรับเงินสงเคราะห์แต่ละประเภทให้จ่ายได้ในอัตราเดียวกัน ในระเบียบข้อ 19 ให้ท้องถิ่นจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพให้กับผู้ที่รับเงินสงเคราะห์เดือนละ1ครั้งนะครับ เว้นการจ่ายเงินให้กับผู้สูงอายุที่มีสิทธิรับเงินสงเคราะห์จะจ่ายปีละ2ครั้ง ครั้งละ6เดือนก็ได้ โดยให้อยู่ในดุลพินิจของผู้บริหารท้องถิ่น ปัจจุบันก็นิยมจ่ายเดือนละครั้งนะครับ วิธีการจ่ายเป็นเงินสดได้ครับโอนเข้าบัญชีในนามของผู้มีสิทธิ์ได้ จ่ายเป็นเงินสดหรือโอนเข้าบัญชีในนามของคนที่รับมอบอำนาจได้ การโอนเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารให้ท้องถิ่นเป็นผู้รับผิดชอบค่าธรรมเนียมในการโอน ปัจจุบันก็มีหนังสือตามๆมา ที่ขอยกเว้น ไม่ต้องมีค่าธรรมเนียมในการโอน หนังสือแสดงความประสงค์ในการรับเงินสงเคราะห์ของผู้มีสิทธิรับเงินสงเคราะห์และหนังสือมอบอำนาจต้องทำตามแบบที่กระทรวงมหาดไทยกำหนดนะครับ เริ่มเดือนที่2แล้วครับ เมื่อกี้เดือนมีนานะที่ต้องส่งรายชื่อให้ ท้องถิ่นจังหวัดต้องส่งรายชื่อให้กรม แต่ภายในเดือนตุลาของทุกปีเนี่ยท้องถิ่นต้องดำเนินการ 1 แจ้งผู้มีสิทธิรับเงินสงเคราะห์มาแสดงตนอันนี้ยกเลิกไปแล้ว นะครับ ในช่วงของเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมาประเด็น ข้อที่ 20 วงเล็บ 1เนี่ยไม่ทำกันแล้ว 2. นำบัญชีผู้มีสิทธิรับเงินสงเคราะห์ ปิดประกาศเอาไว้โดยเปิดเผยเป็นเวลาไม่น้อยกว่า 15 วันณสำนักงานของ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในกรณีการคัดค้านบัญชีผู้มีสิทธิรับเงินสงเคราะห์ให้ผู้บริหารท้องถิ่น แต่งตั้งกรรมการตรวจสอบการคัดค้าน บัญชีผู้มีสิทธิ์ในการรับเงินสงเคราะห์ ซึ่งประกอบด้วยผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้แทนประชาคมท้องถิ่นจำนวนไม่น้อยกว่า 5 คน และก็ให้คณะกรรมการตรวจสอบการคัดค้าน ผู้มีสิทธิ์รับเงินสงเคราะห์รายงานผลการตรวจสอบ ให้ผู้บริหารท้องถิ่นทราบภายใน 15 วันนับตั้งแต่วันที่รับการแต่งตั้งเพื่อประกอบการพิจารณาอนุมัติหรือถอดถอนรายชื่อ ในบัญชีต่อไป ในระเบียบข้อที่ 21 ก่อนการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพผู้สูงอายุคนพิการผู้ป่วยเอดส์ในงวดแรก จะต้องแสดงตนหรือได้รับหนังสือมอบอำนาจแจ้งการมีชีวิตอยู่ และหนังสือจากบุคคลที่น่าเชื่อถือรับรองต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นว่า หากผู้มีสิทธิรับเงินสงเคราะห์นั้นเสียชีวิตจะแจ้งให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทราบภายใน 3 วันนับจากวันที่เสียชีวิต นี่คือ สาระสำคัญในระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วย การจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นฉบับปีพ.ศ. 2548 อยู่ในกรอบขอบเขตเนื้อหาที่ใช้ในการออกข้อสอบนะครับ ท่านสามารถที่จะติดตามรายละเอียดในการเรียนรู้ออนไลน์เต็มรูปแบบไปกับพี่วุฒิเพื่อนเพื่อปิดโอกาสพลาดเพิ่มโอกาสในการสอบได้ ด้วยการสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอขณะนี้ได้นะครับเพื่อเป็นช่องทางในการติดตามข้อมูลข่าวสารติดตามเรื่องราวใหม่ๆที่เป็นประโยชน์ในการเตรียมตัวสอบ เรียนรู้ ในการเรียนรู้ออนไลน์เต็มรูปแบบไปกับพี่วุฒิเพื่อน ดูรายละเอียดเพิ่มเติมสแกน QR Code กดเพิ่มเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้ครับ ขอบคุณครับขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดติดตามช่องนี้เอาไว้ครับ และพบกับผมพี่วุฒิและเพื่อนในคลิปถัดไปคลิปนี้สวัสดีครับ